สรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนครับประจำเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมครับทุกท่าน ถ้าเราสังเกตนะครับเราจะดูกันที่ตัวดอลลาร์ก่อนเลย ดอลลาร์นั้นยังคงขยับปรับตัวลง ยิวพันธบัตรอายุ สิบ ปีนั้นเปิด gap ลงมาเช่นเดียวกันสะท้อนให้เห็นว่าตลาดนั้นมีความกังวลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการที่อเมริกาขู่อิหร่าน หรือจะเป็นเรื่องของตัวภาษีการค้าที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สอง เมษายนนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ถามกันต่อครับว่าแล้วแบบนี้ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรต่อไป ทองคำระยะสั้นเริ่มทำการปรับฐาน แต่สามารถพูดได้เลยว่าถ้าในภาพรวมๆยังไงยังไงก็เป็นหน้าบายครับถามว่าสองเอ่อ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยคุณครับมันจะมีโอกาสขึ้นไปแตะอีกรอบได้ไหม เมื่อเช้านี้กระโดดทำไฮที่ สามพันเก้าสิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่า สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยคงจะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเป้าต่อไปที่ราคาทองคำจะสามารถขึ้นได้คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้า กับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผมได้กำหนดเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามกันต่ออีกสักนิดหนึ่งว่าแล้วมันจะขึ้นจริงเหรอคุณนี่มันสูงมากแล้วนะ ทุกท่านครับ ฟังผมดีๆ ผมจะพูดประโยคนี้สองรอบนะครับ ถ้าทองยังยืนเหนือ สามพันเจ็ดสิบเก้า ถ้าทองคำยังยืนเหนือ สามพันเจ็ดสิบเก้า ได้ ขาบายคนที่มีกำไรอยู่ยังไม่ต้องเก็บ และทองคำมันจะกลับขึ้นไปที่ยอดเดิมอย่างแน่นอน ถ้ายังไม่หลุด สามพันเจ็ดสิบเก้า ดังนั้นบางคนที่มีกำไรอยู่ถามว่าพี่ควรจะปิดก่อนดีไหม ตอนนี้อยู่ที่ใจพี่แล้ว ถ้าพี่พึงพอใจในกำไร ก็แปลว่าเก็บก่อนได้นะ แต่ถ้าพี่รู้สึกว่าอืมพี่ว่ายังอยากถืออยู่อีกนิดนึงอะค่ะ นั้นถือต่อเลยครับ เพราะเราให้จุดวัดกำลังกราฟในวันนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบเก้า ถ้ายืนได้มันกลับมาแน่ยอดเดิม แล้วมันก็จะไปไฮใหม่เรื่อยๆครับ เป็นไปตามกลไกราคาของเขา เพราะว่าสถานะตลาดจะไม่เปลี่ยน แล้วเราจะรู้ได้ไงคุณว่าสถานะตลาดยังไม่เปลี่ยน ก็มาดูสิครับว่าตลาดหุ้นยังร่วงไหมเอาดู NASDAQ ก็ได้ นี่ไงคุณมันเริ่มมีแท่งเขียวแล้ว เขียวยังไงครับแท่งเขียวแค่นี้เนี่ยไม่ได้สะท้อนกำลังการฟื้นตัวหรือว่าการคลายความกังวลเลยนะครับ ดังนั้นถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ นั่นก็แปลว่าทองคำที่เกิดแท่งเทียนสีแดงเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การย่อตัวตามธรรมชาติธรรมดาของเขา ยังสามารถกลับตัวขึ้นไปต่อได้ สิ่งเดียวที่จะทำให้ทองคำหน้าบายเริ่มคลายกำลังนั้น คุยกันตามภาษาเทคนิค อันดับแรกคุณต้องมีแท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า สามศูนย์เจ็ดเก้า ก่อน และนักลงทุนเห็นมันมีแท่งเทียนปิดตัวต่ำกว่านั้นหรือยังครับ ก็แท่งก่อนหน้าได้ไหมคุณเนี่ยมันลงมาที่ประมาณเจ็ดสิบแปดอุ้ยถ้ามันลงมานิดเดียวแบบนี้ก็ไม่ต้องนับก็ได้ครับมันเฉือนกันนิดเดียวเองครับคุณผู้ชมครับดังนั้นนี่คือหลักในการดูเบื้องต้นสำหรับคนที่มีออเดอร์ไม้ buy แล้วยังอยากจะ run กำไรอยู่นะครับเราให้จุดในการยืนยันแล้วว่ายังถือได้ทีนี้ก็เหลือแค่ใจของนักทุนแล้วนะว่าไหวหรือเปล่าแต่เชื่อว่าถ้านักทุนถือกำไรมาอย่างยาวนานและหน้า buy ผมว่ามันมันก็ลุ้นต่อได้สบายอยู่แล้วแหละครับทีนี้ต่อมาครับคุณผู้ชมครับมาดูกันที่คนไม่มีของหน้า buy แต่ว่าคนไม่มีของหน้า buy นี่เอาจริงๆวันนี้ ผมเองก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไล่ราคานะครับแต่ถ้านักลงทุนบอกว่าผมเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างใจร้อนด้วย ก็พยายาม buy ใกล้เคียงกับ สามพันเจ็ดสิบเก้า แล้วกันแล้วก็ไปรอลุ้นปิดตามสามตัวเลขด้านบนครับถ้านักลงทุนรับความเสี่ยงไหวนะแต่ถามว่าแล้วส่วนตัวนี่คุณจะเทรดหรือยัง ผมขอรออยู่ข้างสนามก่อนแล้วกัน คือเราก็รู้นะก็คุยกับนักทุนชัดเจนแล้วแหละว่าถ้าทองยืนเหนือสามศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ยมันไปต่อได้ แต่ผมละกังวลใจตรงที่ว่าถ้าบางทีผมเข้าไปเทรดปุ๊บใช่ไหมครับแล้วมันไม่ได้มีเวลามาเฝ้าหน้าจอเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ราคาจะทุบหลุดสามศูนย์เจ็ดเก้าลงมาอย่างรวดเร็วทันใจเลยก็ได้แล้วก็ลากผมลงไปด้านล่างอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมกังวลใจอยู่ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าส่วนตัวผมเองนะ ผมจะรอเทรดในโซนน้ำเงินตรงนี้เหมือนเดิมครับก็คือสามศูนย์สี่แปด สามศูนย์หกสี่โซนแถวนี้ครับว่าจะรออยู่โซนแถวนี้นะถ้าเขาลงมาก็น่าจะรับไม้แรกถ้าลงมาด้านล่างนี่ผมรับแบบจัดเต็มแน่นอนครับเพราะยังไงทองมันก็แค่ย่อเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นต่อ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงให้หรือเปล่านะครับดังนั้นใครอยากจะมีของในตอนเช้าก็พยายามคุยกับตัวเองให้ดีๆว่ารับความเสี่ยงไหวไหมถ้ารับความเสี่ยงได้ก็เอาเงื่อนไขใจร้อนผมไปเทรด ยังยืนเหนือสามศูนย์เจ็ดเก้ายังไงกลับมาแน่ถ้าไม่ไฮนี่ก็ไปนู่นเลยครับสามหนึ่งศูนย์เก้า สามหนึ่งสองสาม ให้เงื่อนไขไว้ประมาณนี้ขา buy เข้าใจตรงกันนะครับถ้าขา buy เข้าใจตรงกันฝากพิมพ์คำว่า buy และฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ ทีนี้มาดูกันที่ฝั่งของขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่า เอ่อคุณครับแล้วถ้าเกิดว่าทองมันจะลงนี่อันดับแรกต้องยังไงนะ ขอแท่งเทียน เอช วัน หนึ่งชั่วโมงนะปิดตัวต่ำกว่าเนี่ยครับปิดตัวต่ำกว่าสามศูนย์เจ็ดเก้าก่อนสักประมาณแท่งสองแท่ง ถ้ามีการปิดตัวต่ำกว่าสามศูนย์เจ็ดเก้าได้แท่งสองแท่งนี่แปลว่ากำลัง sell เริ่มมาแล้วนักทุนครับ และเราจะมั่นใจได้เลยนะว่าแรง sell เริ่มมาจริงๆและชนิดที่ว่าฉันเริ่มที่จะกด sell ได้แล้วนะทุกท่านครับขา sell ฟังผมดีๆนะ ผมอยากจะให้นักทุนได้มีความปลอดภัยในการกด sell กันหน่อยแล้วความปลอดภัยในการกด sell นี่มันดูยังไงครับคุณอันดับแรกก็อย่างที่ผมบอกตามเทคนิคขอแท่ง เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่าสามศูนย์เจ็ดเก้าอย่างที่สองคือนักทุนช่วยผมนิดนึงนะในการกลับมาเปิดกราฟตัว ยู เอส สามสิบ ห้าร้อย หนึ่งร้อย ก็คือดัชนีในตลาดฟิวเจอร์สของสหรัฐอเมริกาครับให้พี่ดูพวกนี้เพื่ออะไรคะพี่จะได้ดูว่าดัชนีพวกนี้มันเริ่มมีแท่งเขียวหรือยังถ้ามันเริ่มมีแท่งเขียวมันก็จะแปลได้ว่าอุ๊ยตลาดเริ่มมีการคลายตัวแล้วเริ่มมีการคลายความกังวลจะเริ่มเข้าสู่โหมดของการปรับฐานแบบนี้การ sell ทองเราจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เป็นสองระดับเลยนะครับ ดังนั้นผมขอได้ไหมขา sell ของเงื่อนไขตามนี้ ขา sell บางคนยังมีความยึดติดว่าก็ราคามันสูงแล้วพี่กด sell เลยก็ได้นะคะนักทุนครับประทานโทษนะครับตั้งแต่สมัยทองอยู่นะฮะ สามพัน เนี่ยผมก็มองว่าราคาก็สูงแล้วหลายๆคนก็เคยคิดใช่ไหมครับพอแตะ สามพัน ปุ๊บอุ้ยราคาสูงฉัน sell ตอนนี้แหละครับ จะ สามพันหนึ่งร้อย แล้วครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยหลักการของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่จะหาต้นทุนสินค้าราคาถูกมันอาจจะใช้ไม่ได้กับการลงทุนในช่วงขณะเวลาหนึ่งนะครับ ดังนั้นบางทีเราอาจจะต้องยอมรับจุดราคาที่มันไม่สวยแต่มันมีความปลอดภัยหน่อยต้องแลกกันได้ไหมขา sell ขอแบบนี้เลย ไม่ต้องไปตามหาจุดที่สวยที่สุดเป็นประวัติการณ์ใครได้ปลายไส้มาก็ปล่อยเข้าไป แต่เราขา sell จะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักทวนอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง รอดูราคาปิดตัวต่ำกว่า สามศูนย์เจ็ดเก้า สัก สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไป สอง กลับมาดูดัชนีในตลาดสหรัฐดูตัวไหนก็ได้ครับ ยู เอส สามสิบ ห้าร้อย หนึ่งร้อย เจอแท่งเขียวเริ่มฟื้นตัวสูงกว่านี้นิดนึงไม่เอาแท่งเทียนแบบเล็กๆแบบนี้อันนี้ไม่นับนะครับคือเวลาปรับฐานเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะเขียวแดงสลับกันไป ไม่เอาชนิดที่ว่าโอ้โหแดงอย่างเดียวเลยแล้วมีเขียวติ่งนิดเดียวนะครับแล้วก็ไหลต่ออันนี้เรียกว่าตลาดยังไม่ฟื้นชัดเจนนะครับทุกท่านครับ แล้วพี่ติด sell อยู่ด้านล่างพี่ติด sell อยู่ด้านล่างผมคงไม่มีอะไรจะพูดมากละก็คือ ถ้ามันกำลังติดลบอย่างหนักถ้านักทุนกำลัง overtrade อยู่การพิจารณาแบ่งขั้นตัดขาดทุนนั้นยังถือว่าเป็นเรื่องราวที่ควรจะกระทำมากที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันคือพอร์ตการลงทุนของนักทุนนักทุนจะต้องทำการพิจารณาด้วยตัวของนักทุนเองนะ ผมจะบอกให้นักทุน cut loss เลยมันก็จะลำบากใจ ดังนั้นขอให้เราลองพิจารณาด้วย ถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะครับรบกวน พิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อย แล้วถ้าสะดวกก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับนี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ